สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ ที่ The Divine Soul เก้าเก้าเก้า Tarot คลิปนี้เป็นคลิปดวงรายเดือนทั่วไปการงานการเงินความรักสำหรับชาวราศีพิจิก หรือท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีพิจิก ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับการอ่านดวงอ่านไพ่วันนี้เป็นการอ่านแบบ General Reading เป็นการอ่านดวงวงกว้างไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใคร ดังนั้นเรื่องราวอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนทั้งหมดขอให้รับฟังเป็นไปในทิศทางความบันเทิง ถ้ายังไงแม่หมอขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจเป็นค่าครูให้กับแม่หมอด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณล่วงหน้าค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าเดือน กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกจะเป็นเช่นไรบ้าง การงานการเงินความรักนะคะ มาดูกัน The Chariot Knight of Swords The Tower เก้าดาบ หกถ้วย ราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ เจ็ดเหรียญ สองเหรียญ สิบถ้วยค่ะ คิงเหรียญ แปดถ้วย ขออภัยในเสียงที่มัน เบาๆหน่อยนะคะ พลังปอดมันยังไม่มาเลยทุกคน พลังปอด <laughs> ไม่สบายอ่ะ เป็นหวัดนะคะ ทุกคน สู้ๆ สู้ๆทุกคนเลย แม่หมอด้วย มาดูสีพิจิกนะคะ เป็นยังไง เดือนนี้โดดเด่นในเรื่องของการเดินทาง การทำงานภารกิจหน้าที่ที่จะต้องอาศัยความถึกอึดทน การสู้แบบลุยๆนะคะ ไม่ใช่ช่วงจังหวะที่คุณจะแบบมาป่วยอ่ะนะ มันหมดเวลาป่วย หรือบางทีเนี่ย บางคนอาจจะเป็นก็ได้เนาะถ้าในช่วงกันยาหรือว่าในทุกปีนะคะ ลองสังเกตตัวเองดูซิว่าในทุกๆปีที่ผ่านมานะ เรามักจะไม่สบายในช่วงเดือนไหน หรือว่าช่วงเดือนไหนเรามีปัญหาอะไรนะคะ พวกคุณก็น่าจะคุ้นๆนะคะ ว่าเอ๊ะทุกเดือนนี้จะไม่จะไม่สบายหรือว่าทุกเดือนนี้จะช็อตเรื่องเงินอะไรประมาณนี้นะคะ ขอให้เก็บเรคคอร์ดไว้นั่นนะเป็นดวงส่วนตัวของพวกคุณเลยแหละ อย่างแม่หมอก็จะเป็นช่วงเดือนสิงหากันยามักจะไม่สบาย ตลอดนะคะ ตลอดเลยนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ดังนั้นกันยาแม่หมอก็จะระวังมากเป็นพิเศษ แต่ตอนนี้มันเหมือนสิงหาก็ไม่สบายแบบชิมลางมานิดหน่อยนะคะ ทีนี้กันยาก็ต้องมาระมัดระวัง อันนี้คือดวงส่วนตัวของแม่หมอมักจะเป็นแบบนี้นะคะ ในแต่ละปี อ่ะทีนี้ยังไงนะคะ ในเดือนนี้พิจิกอ่ะเป็นช่วงจังหวะที่ คุณมีความถึกอึดทน มีความแบบ มีความลุยความสู้นะคะ แล้วคุณภารกิจหน้าที่เยอะแยะไปหมดเลย คุณอาจจะไม่ได้หยุดอยู่นิ่งๆ จะต้องได้ออกไปนั่นไปนี่ตลอด หรือว่าต้องได้อาสาทำเพื่อคนอื่น หรือมีงานอะไรที่เขาจะต้องส่งมาให้คุณทำนะ สำหรับบางคนอาจจะมีการเดินทางไกลไปต่างประเทศด้วยซ้ำไปนะคะ หรือออกนอกจังหวัด มีการเดินทางเคลื่อนย้ายบ่อยๆหรือบางคนนะอาจจะเป็นช่วงจังหวะที่คุณนะลุกขึ้นมาออกกำลังกายก็ได้ ในตัวของ The Chariot คือค่อนข้างแข็งแกร่งแข็งแรง เป็นอะไรที่เกี่ยวกับกล้ามเนื้อ <laughs> แบบนี้นะคะ อ่ะ ดังนั้นก็ลุกขึ้นมาออกกำลังกายให้ร่างกายแข็งแรงด้วยกันก็แล้วกันนะคะ อ่ะ ยังไงต่อนะคะ ที่โดดเด่นแล้วก็มี The Tower อาจจะมีเรื่องราวที่ไม่คาดคิด มีการเปลี่ยนแปลงกระทันหัน หรือมีการทะเลาะเบาะแว้งต้องระวังด้วยนะคะ ภัยพิบัติต่างๆ มีเรื่องราวที่ไม่คาดคิดให้ระมัดระวังในเรื่องของการทะเลาะกันมีปากเสียงกับสังคมที่อยู่ เพื่อนร่วมงานหรือว่าในตัวโซเชียลได้ด้วย แล้วก็ในเรื่องของอุปกรณ์ ติดต่อสื่อสารเนี่ยอาจจะมีการตกแตกพังอะไรหรือเปล่าอันเนี้ย ก็ต้องระมัดระวังหรือมีเหตุไม่คาดคิดนะคะ มีเรื่องไม่คาดคิดต้องได้ใช้จ่ายเงิน อุบัติเหตุใดๆก็ต้องระวังด้วยนะคะ มันเป็น The Tower ยังไงก็ต้องให้ระวังทั้งหมดนะคะ หรือว่ามีการเจ็บป่วยกระทันหัน ก็เป็นไปได้ แล้วช่วงนี้มันเป็นแบบ กึ่งๆใช่ไหม กันยาเนี่ย ไปฝนต้นหนาวหรือเปล่านะคะ อาจจะหมอกลงเยอะ ถนน <laughs> ลื่นด้วยน้ำหมอกหรือเปล่า หรือว่าฝนยังตกอยู่อะไรแบบนี้นะคะ ก็ตรวจสภาพรถให้ดีๆ ให้ระมัดระวังในเรื่องของความใจร้อน The Chariot ก็บอกในเรื่องของความใจร้อนด้วย แล้วก็ความเร่งรีบนะคะ ดังนั้นต้องระมัดระวังในทุกส่วนเลย อืม มีการเปลี่ยนแปลง กระทันหันเนี่ย เรื่องราวที่ไม่คาดคิดที่เกิดขึ้นนะคะ ในตัว The Tower ทีเนี้ยมีไพ่ Major Arcana โดดเด่นอยู่สองใบ พลังงานใหญ่ๆมันก็จะเป็นในเรื่องของพวกนี้นะคะ ทีนี้มาดูนะคะในเรื่องของการงานเป็นยังไง การงานได้แปดถ้วย บางคนอาจจะได้เดินทางไปทำงานที่ไกลขึ้นนะคะ ห่างไกลขึ้น หรือว่าเราอาจจะมีในเรื่องของการเสียความรู้สึก จากในที่ทำงาน หรือจากงานที่ทำก็ได้ บางคนอาจจะพูดแล้วเรารู้สึกว่าน้อยใจนะคะ หรือผลประโยชน์บางอย่างไม่ได้ตามที่ตกลง หรือบางคนน่ะหางานใหม่ ดูงานใหม่อาจจะได้งานที่ต้องเดินทางไกลขึ้น ห่างไกลบ้านขึ้น หรือผลประโยชน์มันไม่เป็นไปตามที่ตกลงกันไว้นะคะ เงินเดือนได้ไม่เท่าอะไรประมาณนี้นะคะ มีความน้อยใจเสียใจ บางคนอยากจะลาออกจากงาน อยากจะไปตามหางานที่ใช่มากกว่านี้นะคะ บางคนงานก็คือได้ออกนอกพื้นที่นะคะ ไปไกลขึ้นต้องไปทำงานต่างจังหวัดด้วยนะคะ ไปเดินทางตรวจงานต่างจังหวัด หรือบางคนอาจจะ มีอะไรที่จะต้องไปไปตรวจสอบหรือ อะไรที่จะต้องแบบอาสาไปทำข้างนอกนะคะ เนี่ยมันมี The Chariot เกิดขึ้นเนี่ย นะคะ แม่หมอก็มองแบบนั้น บางคนเดินทางไปต่างประเทศ ไปดูงานต่างประเทศได้ด้วยนะคะ หรือว่ามีเหตุอะไรที่จะต้องให้เราได้ไปแก้ไขจัดการ เป็นเหตุกระทันหัน มีการโยกย้าย มีอะไรเปลี่ยนแปลง หรือว่าต้องไปแทนใคร ประจำการแทนใคร นะคะ ให้ระมัดระวังในเรื่องของการทะเลาะกันไม่เข้าใจกันในที่ทำงานหรือกับผู้ร่วมงานนะคะ หรือลูกค้าก็ได้นะ อา อาจจะทำให้เรารู้สึกเสียใจนะคะ จนอยากลาออกจากงานนะคะ ดังนั้นจำเป็นที่จะต้องควบคุมในเรื่องของอารมณ์ แล้วก็การที่เราอยู่ในโหมดจริงจังมากเกินไปเนี่ย อาจจะต้องเบาลงละนะคะ ไม่ต้องจริงจังบางอย่างเนี่ยแบบ ปรึกษาผู้ใหญ่ก็ได้ ผู้ใหญ่เป็นตัวช่วยที่ดีนะ ในช่วงจังหวะนี้นะคะ มีความนิ่งด้วย มีความใจเย็นด้วย ในเรื่องงานอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงกระทันหันแหละ ยกเลิกแผนการหรือนัดอะไรไว้แล้ว แล้วมันไม่เป็นไปตามนัดนะคะ ก็อาจจะทำให้ เราเนี่ยรู้สึก อารมณ์ขึ้นได้ไหม ทะเลาะกันนะคะ หรือแผนงานไม่เป็นไปดังใจ หรือสิ่งที่คาดไว้ว่า เฮ้ย เราจะต้องงานเราจะต้องสำเร็จแน่ๆตามแผนนะคะ เราซึ่งเราจะต้องได้เงินตามนั้นอะไรแบบนี้นะคะ แล้วตอนนี้มันไม่ได้ตามนั้น ก็อาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าเสียความรู้สึกหรือหมดกำลังใจ อยากจะลาออกไป อยากจะเปลี่ยนงานก็เป็นไปได้ค่ะ สำหรับบางคนจำเป็นที่จะต้องดูแลในเรื่องของสุขภาพนะคะ สุข- สุขภาพของตัวเองก็ได้ ความเครียดของตัวเองหรือสุขภาพของตัวเองนะคะ แต่ว่ามันโดดเด่นไปที่ ผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงนะคะ อาจจะเป็นคุณแม่หรือญาติผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิง หรือว่าหัวหน้างานก็ได้นะคะ หรือผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงน่ะ มันมีเก้าดาบอยู่ตรงนี้ อาจจะมีปัญหาการทะเลาะกันไม่เข้าใจกันเกิดความเครียดนะ ให้ระมัดระวังนะคะ หรือ ใครไม่สบายเจ็บไข้ล้มป่วยกระทันหันแบบเนี้ย ก็ทำให้เราจะต้องไปดูแลนะคะ หรือว่ามีหน้าที่อะไรแบบเพิ่มเติมที่จะต้องไปดูแล ก็อาจจะรู้สึกเหนื่อย มันมีการเดินทางไกลไง หรือการทะเลาะนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ต้องระวังในเรื่องของการทำงานหรือประสานงาน โดยเฉพาะผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิง ต่อมามาที่ในเรื่องของการเงิน การเงินพิจิกเดือนนี้ยังไงนะคะ การเงินยังคงต้องวิ่งหาอยู่นะคะ รายจ่ายเพียบนะคะ รายรับก็วิ่งเข้ามาเหมือนกันนะคะ แต่มาจากงานที่คุณจะต้องแก้ไขปัญหาหรือแบบบางทีเงินที่เราจะใช้อ่ะ มันเป็น เงินที่แบบหมุนเร็วมากเลย เราต้องเร่งไปหานะคะ พอได้เข้ามาแล้วมันก็ออกไปอย่างรวดเร็วนะ ในตัวของอาสวินดาบนะ ช่วงจังหวะนี้ มัวแต่รอไม่ได้ จำเป็นต้องลุยเลยนะคะ อะไรที่คุณคิดว่ามันหาเงินได้ ตั้งแต่ต้นเดือนน่ะ รีบทำไว้ก่อนเลยนะคะ เตรียมไว้เลย เพราะว่ารายจ่ายคุณรอไว้ รายจ่ายมันมาแบบไม่คาดคิดเนี่ย สถานการณ์ The Tower บางทีมีรายจ่ายบางอย่างเข้ามาแบบไม่คาดคิด ใครล้มป่วย ใครไม่สบาย หรือมีปัญหาอะไรใครช็อตนะคะ อาจจะเป็นทางฝั่งคุณแม่เราก็ได้ที่แบบรายจ่ายมันเยอะนะคะ เงินช็อตอย่างเงี้ยก็อาจจะมาขอกับเรา หรือว่ามีเหตุต้องใช้เงินปุ๊บปั๊บ เหตุการณ์ไม่คาดคิดที่เกิดขึ้นเนี่ย อาจจะจำเป็นที่จะต้อง แบบอยู่ดีๆก็เฮ้ยมีรายจ่ายที่มันเกิดขึ้นนะ บางคนมีในเรื่องของเครื่องมือติดต่อสื่อสารแตกหรือพัง หรือว่า มีอะไรนะ การเดินทางอะไรเป็นเหตุเนี่ย อันเนี้ยอุบัติเหตุก็ต้องระวังนะคะ แล้วซึ่งมันจำเป็นที่จะต้องใช้เงินขึ้นมาอีก หรือว่าในตัวของรายรับที่เข้ามาเนี่ย ส่วนมากมันเป็นรายรับที่เร่งๆอ่ะ ปุ๊บปั๊บมีงานเข้ามานะคะ คุณก็ต้องรีบคว้าไว้เลย เพราะเราจะได้เงินแบบนั้น <laughs> เงินจากอะไรที่มันเป็นเร่งรีบ เป็นสิ่งที่ไม่ได้แพลนนะคะ อย่างบางคนอาจจะทำงานเกี่ยวข้องกับหน่วยกู้ภัยหรือเปล่า หรือมีเหตุอะไรฉุกเฉินเนี่ย <laughs> อันนี้จะเข้าทางมากเลยนะ แต่เราก็ไม่อยากให้มันมีภัยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่ว่ามันเป็นเหมือนงานด่วน งานไฟไหม้ <laughs> จ็อบฟ้าผ่าอะไรประมาณนี้ที่มีเข้ามาแล้วทำให้คุณได้เงินนะคะ ได้เงินจากการเข้าไปช่วย เข้าไปแก้ไขปัญหางานที่มันเป็นกระทันหัน เงินมันเข้ามาแบบนั้นนะคะ ถ้าคว้าทันก็จะได้เงินนะ สำหรับคนที่มีรายได้ประจำ อันนี้ก็ไม่ค่อยกังวลสักเท่าไหร่นะคะ ก็รายได้เราก็เข้ามาแหละ นะ แต่ว่าไอ้ตัวรายจ่ายนี่สิ <laughs> มันอาจจะมีรายจ่ายไม่ประจำที่มันเข้ามาด้วย รายจ่ายที่มันเกินคาดไง ที่มันเข้ามานะคะ ดังนั้นช่วงจังหวะนี้ถ้ามีเงินก็กอดเงินไว้ก่อนนะคะ เงินทองที่ลงทุนไปค่อยๆเก็บเกี่ยวได้ มันได้แหละ แต่มันช้านะคะ แต่มันก็ได้อยู่ อ่ะ แฟนก็ถ้าใครมีแฟน แฟนก็อาจจะมาขอให้หมุนเงินช่วยก็ได้ หรือว่า เราอาจจะได้ไปช่วยแฟนหมุนเงิน หรือเราอาจจะได้ไปยืมเงินแฟนนะคะ มาหมุนเงินเรา <laughs> ก็ยังดีนะคะ อ่า เป็นช่วงจังหวะที่ต้อง ต้องประคองกันนั่นแหละ แต่มันมีคิงเหรียญอยู่ตรงนี้ แม่หมอก็มองว่ามีความสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องเงินนะ มีโอกาสที่จะถูกหวยรวยเบอร์ได้ มีเงินก้อนเข้ามานะคะ King of Pentacles ความสำเร็จ หรือเงินทองมาจากผู้หลักผู้ใหญ่ เงินทองมาจากอะไรที่มันเป็นสิ่งที่มันถูกต้องนะคะ ทางไกลต่างประเทศได้ด้วย หรือแม้กระทั่งในตัวโซเชียลได้ไหมก็ได้ด้วยนะคะ แต่แม่หมอมองว่ามีคนที่อาจจะ มีโชคนะคะ ในตัว King of Pentacles อยู่ในตำแหน่งนี้มีโอกาส อืม หรือเราทำงานอะไรสำเร็จเนี่ย มีโอกาสที่จะได้เงินก้อนได้ด้วย ได้เงินสมนาคุณนะคะ <laughs> ยินดีด้วยนะพิจิก แต่ทุกอย่างมันต้องอาศัยความเร็วไง ความถึกอึดทนของคุณ ความใจสู้นะคะ จะแบบมาสะเงาะสะแงะในจิตใจนะไม่ได้นะ มันต้องเข้มแข็งนะคะ บึกบึน <laughs> ไม่เกรงใจใครอะไรแบบนั้นนะ อ่ะ ต่อมามาที่ความรัก ความรักเริ่มต้นที่พิจิกคนมีแฟนนะคะ ความรักเป็นยังไงช่วงจังหวะนี้ประคองกันแหละนะคะ แล้วก็อาจจะมีในเรื่องของการเงินการทองหรือการงานก็ได้นะคะ ที่เราทั้งสองคน ต้องประคองช่วยกัน หรือว่ามันอาจจะเป็นประเด็นเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองก็ได้ที่เป็นเหตุให้เราทะเลาะกันนะ อันนี้ต้องระวังนะคะ อ่ะ มันเป็นปัจจัยภายนอกอะทุกคน กว่าจะรักกัน กว่าจะอยู่กันได้ขนาดนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ ดังนั้นก็ต้องประคับประคองกันไปช่วยเหลือกันไปนะคะ บางคนอาจจะเป็นช่วงจังหวะห่างไกลกันก็ได้ ตัวเราต้องออกไปทำงานนอกบ้านบ่อยๆนะคะ หรือต้องได้ไปตรวจงานต่างจังหวัดต่างประเทศ หรือแฟนของเราอาจจะอยู่ต่างจังหวัดต่างประเทศ ต้องคือไม่ค่อยได้เจอกัน หรือว่าเสาร์อาทิตย์ถึงจะเจอกันที งานมันอยู่ไกล หรือว่ามันมีภารกิจหน้าที่เร่งรีบที่จะต้องไปทำอย่างเงี้ยนะคะ <laughs> มันก็มันก็โฟลว์กันมาอย่างเงี้ย ต่างคนต่างขมักเขม้นเกี่ยวกับในเรื่องของ การทำงานนะคะ หรืออาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ได้ เพื่อที่จะหาเงินมา จุนเจือกันดูแลกันนะคะ ให้ระมัดระวังประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน ทีเนี้ยมันอาจจะมีรายจ่ายปุ๊บปั๊บน่ะ อย่างที่บอกนะคะ เป็นเหตุทำให้ ต้องได้ใช้จ่ายเงินไง แล้วทีเนี้ยบางทีเราทั้งสองคนอาจจะมาทะเลาะกันในเรื่องของการใช้จ่ายเงินก็เป็นไปได้นะคะ ดังนั้น ก็ต้องควบคุมอารมณ์ด้วย แล้วก็หาช่องทางเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองไว้ อะ ยังไงนะคะ ความรักเนี่ยยังสามารถที่จะพูดคุยกันได้ มันมีสายสัมพันธ์ที่ผูกกัน บางคนรอในเรื่องของลูกก็อาจจะมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของลูก หรือว่าลูกบริวารสัตว์เลี้ยงก็อาจจะเป็นกาวใจให้พวกเราได้นะคะ ความรักยังเติมเต็มกันอยู่ยังเต็มเปี่ยมกัน สำหรับคนที่ห่างไกลกันน่ะ ก็อาจจะมีโมเมนต์ของความคิดถึงกันนะคะ หรือบางทีอย่างที่บอกภารกิจหน้าที่อาจจะเป็นตัวพรากพวกเราออกจากกัน ไม่ค่อยได้เจอกันบ่อยเหมือนแต่ก่อนนะคะอ่ะดังนั้นก็อาจจะมีการคิดถึงกัน ถ้ายังไงก็อย่าลืมทักทายหากันด้วย ให้ระมัดระวังในเรื่องของคำพูดนะคะ คำพูด การทะเลาะกัน การมีปากเสียงกัน ความใจร้อน การเอาแต่ใจตัวเอง หรือมองแต่มุมตัวเองอย่างเดียวนะคะ มันอาจจะเป็นตัวที่มาบั่นทอน ความรักของเราทั้งสองคนได้ ถึงขั้นแบบน้อยอกน้อยใจนะคะ จนอยากจะเดินหนีออกจากออกไปจากความสัมพันธ์ก็ได้นะ ดังนั้น ต้องระมัดระวังให้มากที่สุดนะคะ ควบคุมในเรื่องของอารมณ์ด้วย อ่ะ มาดูในส่วนของการ Oracle ความรักพิจิก คนมีแฟนจะเป็นเช่นไร เดือนกันยายนนี้นะคะ ขอหนึ่งใบ Love Call นะคะ เป็นช่วงจังหวะที่พวกคุณจะโทรหากันบ่อยขึ้น หรือว่า ถ้าพวกเราไม่ค่อยได้เจอกัน มันจำเป็นที่จะต้องโทรคุยกันตลอดนะคะ หรือวิดีโอหากันเนี่ย วิดีโอคอลหากัน พูดคุยกันแสดงความรู้สึกที่มีต่อกัน ความเป็นห่วงหรืออะไรใดๆนะคะ เพราะว่าแม่หมอมองว่า มันมีสถานการณ์ที่เราจะไม่ได้อยู่ด้วยกันตลอดไง มันมีเหตุให้ต้องห่างไกลกันนะคะ อาจจะด้วยหน้าที่การงานและภารกิจที่จะต้องทำนะคะ แต่จะเป็นช่วงจังหวะที่แบบพวกคุณโทรกันจนแบบ โทรศัพท์ร้อน แบตหมด แบตเสื่อมไปเลยแบบนี้นะคะ ก็ยังมีความรักที่มีต่อกัน ความผูกพันมันแน่นหนานะคะ ไม่มีอะไรพรากพวกคุณออกจากกันได้ ต่อมามาที่ราศีพิจิกความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเป็นยังไงบ้าง ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนจะเลิกหลายรอบแล้วนะคะ จะถอยหลายรอบแล้ว ทะเลาะกันก็แล้วนะคะ เออ แต่ก็ยังเลิกกันไม่ขาด มันผูกพันกัน มันตัดกันไม่ขาด แต่ว่าการทะเลาะกัน การมีปากเสียงกันแต่ละทีมันก็สร้างบาดแผลให้ กับทั้งสองฝ่ายนะคะ ซึ่งทำให้ใครบางคนก็อยากเดินหนีไปเหมือนกันน้อยเนื้อต่ำใจนะคะ ดังนั้นให้ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์แล้วก็คำพูดด้วย แล้วก็ในช่วงเดือนนี้คนที่อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนของเราอาจจะดูเหมือนห่างไกลนะคะ หรือว่ามีภารกิจหน้าที่ที่จะต้องไปทำที่อื่น หรือตัวเราก็ได้นะ มันมีเหตุในเรื่องของระยะทางไงที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ดังนั้นเมื่อเรายังอยู่ใกล้กันอยู่เนี่ยก็ขอให้ พูดกันดีๆนะคะ หรือแบบสร้างสัมพันธ์เนี่ย ให้มันสร้างสัมพันธ์ให้มันดีที่สุด ในวันที่เราห่างไกลกันอย่างน้อย เรื่องที่ดีๆระหว่างเราทั้งสองคนมันก็ยังคงผูกใจเราทั้งสองคนไว้นะคะ ไม่ให้แบบไม่ให้ใจห่าง หรือว่าถ้าใครจะมาแทรกแซงเนี่ยก็จะแทรกแซงเข้ามาลำบาก อ่ะ คนที่อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ถ้าเกิดว่าคนคนนั้นห่างไกลไปจากคุณละ หรือห่างหายไปนะคะ ก็มีแนวโน้มของการติดต่อเข้ามานะคะ หรือว่าอาจจะเป็นช่วงจังหวะที่ แฟนเก่าของคุณติดต่อเข้ามาก็ได้ คนเก่าๆที่คุณเคยรู้จักติดต่อเข้ามานะคะ สองเหรียญประคองกันอาจจะมีในเรื่องของการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องในระหว่างความสัมพันธ์ของเราทั้งคู่ หมายถึงว่าบางทีการที่เขาหายไปอาจจะเป็นเพราะว่าเรื่องการเงินก็ได้ หรือว่าตัวเราเนี่ย อาจจะแบบไม่ค่อยอยากสานสัมพันธ์ อาจจะเป็นเพราะว่าเราต้องไปโฟกัสในเรื่องของการหาเงินก็ได้นะคะ ต่างคนต่างไปโฟกัสในเรื่องของการหาเงินหาทองน่ะ ก็อาจจะเป็นช่วงจังหวะที่ทำให้เรา อืม ไม่ค่อยอยากเจอกัน เพราะว่าเจอกันแล้วมัน มันเหมือนต้องใช้เงินหรือเปล่านะคะ แต่ว่าสองเหรียญก็หมายถึงการประคองในเรื่องของความสัมพันธ์ไว้ เหมือนความสัมพันธ์มันค่อนข้างบอบบาง ค่อนข้างเซนซิทีฟนะ อ่า ดังนั้นประคองกันไว้ให้ดีๆนะคะ มันมีโอกาสหลุดโผได้นะ แล้วก็สำหรับบางคนน่ะ คนที่อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนของคุณน่ะ ก็มีแนวโน้มนะ บางทีคนรักเก่าเขาอาจจะติดต่อเข้ามาก็ได้ มันก็เลยอาจจะทำให้ความสัมพันธ์ของเรามันดูเหมือน มันไม่ค่อยมั่นคง ต้องคอยประคอง ต้องคอยดึงใจกันไว้อยู่ตลอดเวลา มาดูในส่วนของการ Oracle ความรักราศีพิจิก ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนจะเป็นเช่นไรนะคะ เดือนกันยายนนี้ หนึ่งใบ Coffin โลงศพ New Beginning นะคะ ช่วงจังหวะของการเริ่มต้นกันใหม่ก็ได้ เรื่องเก่าๆอะไรที่เราทะเลาะกันเนี่ย เห็นไหม แก้วที่มันแตกนะคะ เอาใส่โลงแล้วก็ฝังมันทิ้งลงไปแล้วก็เริ่มต้นใหม่นะคะ ดังนั้นแม่หมอมองว่าเดือนนี้ให้ระมัดระวังความสัมพันธ์ของพวกคุณมันค่อนข้างที่จะเปราะบางมากๆ สำหรับบางคนถ้าไปไม่รอดก็จะไปไม่รอดในเดือนนี้นะ ดังนั้นต้องประคองกันไว้นะคะ มันมีแนวโน้มไงว่าบางทีเราอาจจะเลิกลากันไปเลยก็ได้ มันมี The Tower เข้ามาเรื่องบางอย่างอาจจะเข้ามาเปลี่ยนแปลง ก็เป็นไปได้นะคะ หรือบางคนนะทะเลาะกันไม่เข้าใจกันแต่ว่ายังกลับเข้ามาได้ อ่ะ ก็อาจจะตกลงกันเริ่มต้นกันใหม่นะคะ ซึ่งบางทีการเริ่มต้นกันใหม่มันก็ไม่ใช่แบบที่มันคอมมิตแบบชัดเจนนะคะ แต่หมายถึงแบบเคลียร์กันแบบรอบใบรอบอย่างเงี้ย <laughs> เคลียร์กันแมตช์ต่อแมตช์ไปนะคะ แล้วก็แบบเหมือนกลับมาคุยกันใหม่ มันเหมือนแบบความความสัมพันธ์มันตัดกันไม่ขาดน่ะ มันเริ่มต้นกันใหม่ แต่ว่ามันก็อาจจะยังเป็นในรูปแบบเดิมนะคะ ซึ่งแบบยังไม่ได้ชัดเจน เพราะว่าบางคนอาจจะยังไม่ได้พร้อมในเรื่องของการเงินก็ได้ หรือว่ายังอยู่ในโหมดของการเลือกอยู่ หรือยังคาราคาซังอะไรแบบนี้นะคะ อ่ะ อันนี้ก็คือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนของพิจิก เป็นกำลังใจให้เนาะ ขอให้คุณสมหวังนะ ทีนี้มาดูที่ราศีพิจิก คนโสด คนโสดเป็นยังไงนะคะ คนโสดมีคนเก่าๆกลับเข้ามานะ หกถ้วยหรือบางทีเกี่ยวข้องกับคนที่อายุน้อยกว่าได้ด้วย เพื่อนเก่าได้ด้วยนะคะ มีพลังงานของความผูกพัน ใครบางคนที่เราอาจจะเคยรู้จักรู้จักกันมาก่อน ผูกพันกันมาก่อนเนี่ย กลับเข้ามาในชีวิตของเรานะคะ อ่ะ มีบรรยากาศอบอุ่นใจ เพื่อนที่เคยรู้จักกันอาจจะมามองตากันแล้วแววตาเปลี่ยนไปนะคะ ในตาเธอเป็นประกายมองดีๆแล้วเธอเป็นตาเสื้อหรือเปล่า มุกค่อนข้างจะแป๊กนะ แม่หมอไม่ค่อยสบายนะ ต้องขอโทษด้วย พลังปอดไม่ค่อยดีนะคะ อืม จะไปว่ายน้ำก็ว่ายน้ำไม่เป็นซะด้วยสิ ยังไงนะ คนโสด คนโสดช่วงจังหวะนี้ก็แบบ อยากจะออกจากความโสดเหมือนกันนะ แต่อีกใจหนึ่งก็ยังไม่พร้อม <laughs> บางคนอาจจะโฟกัสในเรื่องของการหาเงินหาทองอยู่ด้วยนะคะ แล้วก็เราก็มีแอบสนใจใครด้วย บางคนเราแอบชอบเขาหรือแบบคุยๆไว้ ใจหนึ่งก็อยากจะเทเขานะคะ อยากจะเปลี่ยน แต่ใจหนึ่งก็ดึงกลับเข้ามาอะไรแบบนี้นะคะ ความสัมพันธ์มันยังเป็นเหมือนอะไรที่ยังไม่ค่อยเสถียร ยังไม่ค่อยนิ่งด้วย ใจก็อยากจะมีความรัก แต่อีกใจหนึ่งก็ไม่อยากจะมี หรือคนที่เข้ามาก็เป็นแบบนี้เหมือนกัน มาผุบๆโผล่ๆหายๆนะคะ แล้วก็ในเดือนนี้เราก็อาจจะมีเพื่อนใหม่ๆเข้ามาด้วย หรือว่าบางทีการเดินทางไปทำภารกิจหน้าที่อะไรใดๆนะ ทำให้เราได้เจอเพื่อนเก่า หรือว่าเข้าไปอยู่ในบรรยากาศเก่าๆ ไปเจอแฟนเก่า หรือว่าไปในบ้านเกิดเมืองนอนของเรานะคะ ก็อาจจะแบบพบรัก <laughs> ที่หน้าอำเภอ <laughs> พบเจอเพื่อนเก่าๆอะไรเงี้ย ซึ่งแบบแต่ละคนก็เติบโตกันแล้วนะคะ ก็มีโอกาสแหละ มีโอกาสที่จะพบเจอความรักนะคะ ทางไกลก็ได้ อินเทอร์เน็ตก็ได้เนี่ย โซเชียลก็ได้ สิบถ้วย เจอครอบครัวเก่า <laughs> หรือครอบครัวใหม่ก็ได้นะ เจอแฟนเก่ามันมันมีแนวโน้มไง คนเก่าวนเข้ามานะคะ หรือถ้าเป็นคนทางไกลก็เอออาจจะอายุน้อยหรือว่าสามารถพัฒนากันได้ หรือไปเจอกันที่แบบงานเลี้ยงรวมรุ่นรวมญาติอะไรเงี้ยนะงานแต่งงานวันเกิดงานอะไรเนี่ยได้ด้วยนะคะอ่าดังนั้นคนโสดอ่ะก็จะอยู่ในโหมดที่บรรยากาศเก่าๆ คนเก่าๆ คนที่อายุน้อยกว่าเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องทางไกลต่างประเทศหรือในโซเชียลโดดเด่นนะคะ ในตัว The Tower อาจจะเป็นอะไรที่ไม่คาดคิดเนาะ เรื่องราวบางอย่างอาจจะแบบ อืม มันก็ไม่ควรจะไปพบรักหรือเปล่านะคะ แต่มันก็เป็นเหมือนอุบัติเหตุรักที่ทำให้เราได้เจอกับใคร <laughs> นั่นแหละนะคะ ก็พูดคุยกันไป แต่แบบสองเหรียญมันก็อยู่ในโหมดที่เราก็ดูกันอยู่เนาะ ไม่ใช่แบบไปเจอปุ๊บ เฮ้ย เป็นแฟนกันนะเธอเลย มันก็ไม่ใช่นะคะ ก็อาจจะมีในเรื่องของปัจจัยเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน ในเรื่องของเวลา หรือกำลังเลือกอยู่นะคะ ว่าจะคุยกับใครดี แต่ก็ให้ระมัดระวังเขาจับโปะได้แล้วกันนะคะ แล้วก็บางคนอาจจะมาจากต่างถิ่นแดนไกล หรือมาจากต่างบ้านต่างเมือง คนละจังหวัดกัน เราก็อาจจะไม่ได้รู้ background อะไรเบื้องหลังของเขา ถ้ายังไงก็ดูก่อนก็ดีนะนะคะอ่ะต่อมามาดูในส่วนของการ์ด Oracle ความรักราศีพิจิกคนโสดจะเป็นเช่นไร กันยายนนี้ หนึ่งใบ เนี่ย หน้ากากนะคะ ใครบางคนน่ะยังซ่อนความจริงไว้ภายใต้หน้ากากเสืออยู่เลยนะคะ แววตามันเปลี่ยนไปเนี่ยทุกคน <laughs> ไม่ใช่อะไร พอมันเป็น The Chariot เนี่ย บางทีอ่ะเป็นคนที่แบบเราไม่ค่อยได้เจอกันไง แล้วก็บางทีอาจจะมาจากคนละจังหวัดคนละพื้นเพกันนะคะ เราก็ไม่ได้รู้จักเขาแต่ว่าเราอาจจะได้ดีลงานหรืออาจจะได้เจอเขา ทีนี้ background เบื้องหลังเราก็ไม่รู้ไงว่าเฮ้ย อยู่ อยู่จังหวัดเธออะเธอมีครอบครัวแล้วหรือเปล่านะคะ หรือใครบางคนที่อาจจะเป็นแฟนเก่าเราเพื่อนเก่าเราเนี่ยที่เรามาเจอกันเนี่ยก็ไม่รู้เขามีครอบครัวอะไรที่ซ่อนไว้เบื้องหลังหรือเปล่านะคะ เจอกันปุ๊บก็รู้สึกว่าเอออาจจะถูกใจกันหรือแบบอาจจะมา spark กันแต่เขาก็ไม่ได้เล่าไงว่าเบื้องหลังเขา ยังมีใครอยู่หรือเปล่านะคะ ดังนั้นก็เลยต้องระวังเหมือนกันในตัวของ Chariot มันเป็นอารมณ์ แบบชั่ววูบหรือว่าการเจอกันเนี่ยมันเป็นอะไรที่เป็นระยะเวลาสั้นๆไงเราก็ยังไม่ได้รู้ไทม์ไลน์อะไรแบบนี้นะคะ หรือแบบบางทีมีไหมล่ะถ้าเกิดเราไปปิ๊งใครอย่างเงี้ยเรารู้สึกชอบเนาะ เรารู้สึกว่าเอ้ยรู้สึกประทับใจคนนี้รู้สึกว่าชอบอะไรเงี้ยแอบชอบรู้สึกมีความรู้สึกดีๆเขามาคุยเราก็คุยด้วยแต่แต่เราก็มั่นคงกับแฟนเรานะครอบครัวเรานะอืมแต่มันก็ไม่ใช่เรื่องที่แบบคน ที่แบบอยู่ดีๆเขาไม่ได้ถามว่ามีครอบครัวแล้วหรือยังก็จะไปบอกเขาว่าฉันมีครอบครัวแล้วนะเธออย่ามาปิ๊งฉันเลยมันก็ไม่ใช่ป่ะนะคะเออเราก็อาจจะเจอใครที่แบบเป็นสถานการณ์แบบนั้นก็ได้นะคะ ซึ่งมามามองในมุมเราเราก็ เราก็เป็นแบบนั้นไง <laughs> ถ้าเกิดจะไม่ยิ้มให้เลยเดี๋ยวก็จะว่าเราหยิ่งนะคะบางทีการประสานงานอะไรกันมันก็ไม่ชัดเจนแต่ในเรื่องของการปกปิดว่ามีครอบครัวอะไรแล้วหรือยังเขาก็อาจจะไม่ได้อยากจะปกปิดคุณ ไงเขาก็ไม่ได้อยากจะปกปิดอะไรแหละแต่ว่ามันก็มันก็จะดูเสลอไปหรือเปล่าอยู่ดีๆแบบทำงานกันอยู่ผมมีครอบครัวแล้วนะครับฉันมีครอบครัวแล้วนะคะอะไรเงี้ย นะคะดังนั้นบางอย่างก็ เหมือนว่าอาศัยเวลาหรือบางทีเขาก็อาจจะคิดว่าดีลงานแค่แป๊บเดียวคุณก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมารู้ชีวประวัติเขาหรือเปล่านะคะอ่ะดังนั้นก็ เผื่อใจไว้ด้วย เนี่ยพอมันมี The Tower โป๊ะมันอาจจะแตกความลับมันอาจจะเปิดเผยขึ้นมาหรือบางทีเนี่ยมันไม่ได้ปิดเป็นความลับหรอกแต่พอเราได้รู้ความจริงแล้วเรารู้สึกว่ามันเสีย self นะคะ <laughs> ไม่รู้จะทำท่าทำหน้ายังไงอ่ะคนโสด มีคนเข้ามาเยอะแหละนะคนเก่าก็เข้ามาด้วยแต่ทั้งหมดทั้งมวลก็คือ background เบื้องหลังเรายังไม่รู้นะคะว่าเขากำลังอยู่ใน relationship กับใครหรือเปล่ามันมีแนวโน้มไงว่าเขาอาจจะอยู่ใน relationship กับใครอยู่นะคะซึ่งเนี่ยสองเหรียญถึงเข้ามาบอกไงว่าดูซะก่อนนะคะอย่าเพิ่งไปเทใจให้นะ มันยังอยู่อะไรที่แบบประคองดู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 ก่อนนะคะ มาดูนะคะว่าเดือนกันยายนนี้ พิจิกจะเป็นเช่นไรนะไพ่มีอะไรอยากจะบอกพิจิก เดือนกันยายน หนึ่งใบ ได้เป็นใบนี้คุณพร้อมแล้วนะคะ เอ้ย คุณพร้อมหรือยัง <laughs> ถ้าพร้อมแล้วพิมพ์ว่าพร้อมแล้วให้หน่อยนะคะ หนูพร้อมแล้วนะคะ พร้อมที่จะรับเรื่องราวที่ดีๆ พร้อมที่จะรับโล่รางวัลหรือเปล่า หรือรางวัลตุ๊กตาทองอะไรใดๆนะคะ คุณพร้อมมากๆเลย เออ หลายๆอย่างกำลังเข้ามาหาคุณนะคะ ดังนั้นอาศัยความถึกอึดทน ความพร้อมนะคะ เรื่องบางอย่างเนี่ยเข้ามาแบบกระทันหัน งานบางอย่าง จ็อบบางอย่าง ไม่มีใครทำได้ หรือบางทีเนี่ยคนที่เขาทำได้เนี่ย เขาลาเขาป่วย เขาลาออกนะคะ <laughs> ดังนั้น เขาต้องการคนเข้าไปแทน หรือว่าคนที่จะต้อง รับหน้าที่เหล่านั้นต่อแบบกระทันหันเนี่ย คุณเป็นประเภทงานไฟไหม้ งานกระทันหัน <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เออ นั่นแหละ ส้มมันหล่นมาที่คุณน่ะ คุณพร้อมไหมนะคะ พร้อมที่จะ รับงานเหล่านั้นไหมนะคะ บางทีอาจจะเป็นงานที่จะต้องออกสื่อออกสังคมออกหน้าออกตา งานที่จะต้องอาศัยความสามารถของคุณน่ะนะคะ ซึ่งมันไม่มีคนอื่นเหมือน แล้วก็ต้องอาศัยความกล้าความถึกอึดทน ความที่จะต้องกล้าไปเผชิญ ในหลายๆอย่างด้วยนะคะ อ่า แล้วรวมถึงคุณพร้อมไหมที่จะรับเงินก้อน พร้อมที่จะรับโชคตรงนี้นะคะ พร้อมที่จะเป็นเศรษฐีไหม นะคะ ถ้าคุณยังไม่พร้อมไม่เป็นไรส่งมาให้แม่หมอ <laughs> ถ้าคุณพร้อมแล้วก็พิมพ์ว่าพร้อมรับ พร้อมรวย น้อมรับคำทำนาย ขอให้พิจิกมีความสุขสมหวังในทุกสิ่งที่ปรารถนาแล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ